คานไว้แล้วพี่น้องยามแลงเนาะโห เพิ่นก็เฮ็ดไว้แห้งเนาะโห ฮักกะเทแห้งบ่ทันแห้ง คือห้านเพิ่นเฮ็ดกก่อสร้างนี่ล่ะ
คือก็เพิ่นแล้ว
โดย
จังอัน ของมันเจ้าขายลังคุณก็จะได้เป่าชอบส่วนพัน
แพงเนาะพี่น้องไอ้สิอัดสามเมื่อแล้วนี่ ให้เพิ่นขี่
ไอ้ตุนได้บ่ไอ้ตุน
ขับได้อยู่แล้ววะ
คุณคิดไปเลย
เจ้าขับอันขี่ผู้เดียวหันได้ ได้บ่
คนเดียวได้อยู่
เออขี่คนเดียวได้ อันสามได้บ่ <laughs> อันสามเงียบ <laughs> เว้าลิ้นซื่อๆเนาะ โอ้ย โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องช่วงอันยามแลงๆเนาะตอนนี้กะเปิดภาพมา <laughs> พี่น้องตะเวนที่ตกดินเลย พอดี จะหน่อยเฮาก็เตรียมเมื่อแหละพี่น้องทางแม่ตู้คำเพิ่นกะเก็บกระเป๋าไว้เมื่อหายทานเนาะหลังจากที่ว่าเสียหญ้าแล้วพี่น้องทางข้างดินแม่ตู้คำเพิ่นแหละ พากันเสียตั้งแต่ช่วงยามแดดๆเนาะจนฮอดอันตอนค่ำหากันแล้ววางตอน 4-5 โมงนี่แหละเนาะ แล้วแหละพี่น้องมีแต่ว่าเฮาก็สิพากันเมื่อแม่ตู้คำเพิ่นก็สิขี่รถเมื่อนำหั้นนะเพราะว่าทางไอ้ตุนเพิ่นก็ มีแต่สิขับผู้เดียวเพิ่นหั้นแหละเพิ่นบ่กล้าซ้อนเนาะ เพิ่นก็หาก็ได้รถใหม่พี่น้องเอ้ยหาก็ขี่ 2-3 เทื่อ <laughs> โดย เพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็พาพี่น้องเฮ็ดได้หลายขั้นตอนแล้วนี่เนาะเทคาน หมองเพิ่นสิเอาดินถอกใส่หั้นนะพี่น้องเพิ่นเทคานตั้ง วงกบตั้งบานประตูเนาะ ได้หลายขั้นตอนเติบเลยแม่ตู้คำเพิ่นกะ เพื่อนแม่ตู้คำเพิ่นเนาะ ผู้วงเพิ่นเอาถ้วยไปล้างนะพี่น้องนะ โดยที่เพิ่นเห็นถ้วยเพิ่นเก็บไปล้างแล้วเนาะ ล้างถ้วยอิหยังแหละจังสิว่าพากันเมื่อเพราะว่ามานำกันเช้านี่กะ ซ้อนรถคันเดียวกันมาเนาะเอาจังได้กะไปเบิ่งนำกันพี่น้องโดย ติดตัว เปิดภาพมากับพี่น้องเอ้ยตะเวนสิตกดินแหละเนาะ เปิดภาพมาแปลนเบิดทางหน้าดินแม่ตู้คำเพิ่นนี่ ฟ้านเดินวัดพี่น้องบาดนี้ โอ้ เฮาจัดการให้เพิ่นคักเนาะ มีรถมีหมองจอดรถหลายเลยพี่น้องบาดนี้มาก็สบายเลยเนาะเพราะว่าแต่เก่าก็สิโหกหกในแถวนี้นะ พากันเฮ็ดคาบเดียวเนาะหลายคนซอยกัน ซอยกันแล้วไว้ เพราะว่าทางนั้นมันสิเป็นอันทางเพิ่นจงทางไว้เนาะลักดินกะตรงนี้เลย <laughs> อันนี้ก็สิเป็น หญ้าที่ว่าเฮาลกหั่นแหละพี่น้องมีแต่หญ้าหยุบหญ้าน้ำหั่นนะ พื้นแม่ตู้คำเพิ่นกะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ต้องได้เก็บกระเป๋าเนาะเพิ่นเก็บเอาไปอัน ใส่ถ่านเด้อพี่น้อง เอาแม่เฒ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่า
สบายดี
โดยแต่จักเป๋าแล้วแม่เฒ่ามาอันกระเป๋าถ่านนี่
คิดนะ
เออตัวนั้นก็ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ได้หลายเติบเลยเนาะ
ไปได้เหรอ
โดย พอได้ใส่อันถ่านพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่าเพิ่นก็ตัดไว้ให้อยู่เนาะ
โอ้ย ตัดที่รถบอกเฮ้ยไปจัด
โดย
ไปจัดไปเด็ดตะกี้
เออเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
โอ้ยอย่าตัดได้ลูกอยู่เฮาแม่เด้อหัน
โดย
ไม้ค่ะ ก็เลยจูงไป
จงไว้ให้อัน ใส่หั่นแหละ ไปซื้อเพิ่นก็แพงได้เนาะ เป๋าละ2,000 พันปลายพุ่นนะพี่น้อง เพราะว่า ไปซื้อห้านเพิ่นเฮ็ดกก่อสร้างนี่ล่ะ
คือประเทศแล้ว
โดย
ยังอัน ของเจ้าขายลำพุ่นก็จะได้เป่าชอบ2,000
แพงเนาะ ดีแหละเพิ่นเอาไว้ให้กะ
โอ้ย2-3,000จะแม่นเอา นี่ไปซื้อชอบละพัน
โดย เอาเมื่อหายทานเพิ่นก็ได้ ไปหาเลาะหาเพื่อสิได้เนาะ
โอ้ย
กระเป๋าอันนี้ก็ บางทีในห้างเพิ่นก็สิจูดเนาะพี่น้องเพิ่นทำความสะอาดหั้นนะ เพิ่นจูดแล้วเฮาก็บ่ได้แล้วบัดนี้ข้างนั้นใหญ่ตัวนี้ก็สิง กระเป๋าอันพอดีไซส์ทำนี่
ไปทางเอาในบนให้ที่ หน้าว่าเม็ดแล้วทานเฮาเถอะ
โดย
ได้บ่ชงชอบเม็ดละมัน
เออ ใหญ่ก็ใหญ่โพดเนาะบัดราคาผัดซ้ำเก่า <laughs> โดย
เม็ดแล้วเนาะเป็นว่าเป่านี่จะได้บ่ ห้าชอบ เดี๋ยวมันมีเอาเฮ้ยเลย ก็ มันที่ซื้อโดหาซื้อนั้นจะ
โดย
แต่คำชาชอบเก้าเขา ให้ก็เดือดได้แล้ว
แม่เฒ่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องทางหญ้าซอยกัน เบิดมื้อแม่เฒ่าก็ได้
โอ้
<laughs> บ่ได้พักเลย เห็นลูกหลานเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดนำเพิ่นว่า
โห
เก็บจะหน่อยก็ได้เมื่อแหละ
เขาเขาด่าเลย
โดยซอยกันเนาะ ให้เพิ่นเก็บกระเป๋าพี่น้องเพิ่นก็สิเมื่อนำกันหั้นแหละ ผู้วงเพิ่นล้างถ้วยอยู่ ปาติโต แห่ทรายนี่เนาะทรายก็ หลายโหลดเติบได้นี่ รถบัดใดเพิ่นมาส่งก็มีแต่คันใหญ่ๆพี่น้อง แล้วแม่ตู้คำเพิ่นก็ได้ ยามแลงเนาะสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดได้หลายขั้นตอนเติบแล้วนี่พี่น้องเพิ่นเทคานปะไว้แล้วก็ไว้เฮ็ดมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้น่ะบ่ได้เฮ็ดแล้วเพราะว่าเพิ่นเทคานไว้ก็ท่าให้คานแห้ง เพิ่นก็ต้องได้เอาทรายมาใส่แต่ละห้องนี่เต็มเนาะ กว้างแฮงเรียนแม่ตู้คำเพิ่นก็ เพิ่นเทคานไว้หากะเทเนาะยังบ่ได้แห้งซ้ำ อันนี้เพิ่นกระเทเลย เพิ่นหาก็เอาทรายเข้าแต่ว่านี่เนาะเพราะว่าอันรถเพิ่นเอาเข้าให้เลย เพิ่นแกะเลยตัวนี้ ติโต ใส่วงกบใส่บานประตูแล้วเนาะ หลายๆขั้นตอนแล้ว ไวคัก วงเพิ่นล้างถ้วย แต่ละมื้อเพิ่นก็ล้างซอยเนาะ มีดก็เอามาถูพร้อมเนาะ
สบายดี
<laughs> มีดก็เอามาถูพี่น้อง
เอามันนั่น
เพิ่นล้างไปเลย
ติดเด้
<laughs>
ปูไปเลยแหละ สะอาด
ล้างไว้ตักกินมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นก็เฮาจังบ่ได้ล้างมันก็แห้งไว้ว่าเพิ่นเป่งน้ำใส่เนาะเต็มถังเลยแต่ละถังก็
ไว้อาบไว้ใส่
แม่น มาทางนี้ก็ คักๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดงามๆเนาะก็หั้นนะ ทางสร้างเพิ่นก็เศร้าเมื่อยแล้วพี่น้องผู้ เพิ่นนั่งเศร้าเมื่อยแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มื้อนี้ได้เมนูแซ่บให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก็ไวไวเนาะ ถ้วยจานก็อันเก่าหั่นแหละพี่น้องเพราะว่า เฮาใส่ด้วยตัวนี้เอามาแต่เฮือนอันนี้ก็เพราะว่าตอนแรกๆก็ยังบ่ทันมีแม่เฒ่าเพิ่นก็ยังบ่มี เป็นประเภทบ่วงประเภทมีดอีหยังนี่เอามาแต่เฮือนเบิดเนาะอันนี้สิเป็นของสร้าง เสียมขุดก็คือกันเนาะเอามาแล้วบัดนี้ <laughs> หาอันที่ขุดอยู่เฮือนบ่มีก็เลยว่าเอาเมื่อแล้วก็ซื้อใหม่มาให้เพิ่น มันหักเอามาแล้วก็ขุดแนวแข็ง กินข้าวอิ่มอยู่บ่เว้นนี่นะ
อิ่ม
เห็นเพิ่นกินน้อยหนึ่งพี่น้องย่านว่าบ่อิ่ม <laughs> ได้ลาบซีนแล้วก็ อัน ไปขัวเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็บ่กินดิบ มีแต่ทางอ้ายสร้างแล้วก็ ลุงสร้างพ่อสร้างเพิ่นกินดิบ มีแต่อ้ายคนเดียวเพิ่นกินสุก <laughs> เพิ่นบ่กินดิบ
ถ้วยหน่อย
ถ้วยสร้างเพิ่นบ่จักเนาะอันนี้ อันนี้จักกอหน่อไม้ไผ ของเอ้ยบุญเอามานะบ่จ๊ะ ก่อนอิฐกับพี่น้อง ยังหลายอยู่อันนี้เพิ่นก็ตักเอาแต่ละมื้อเนาะเพิ่นมาผสมปูนอีหยังเพิ่นก็เอาอยู่นี่แห่ทรายนี่เพิ่นเอาอยู่นี่เบิด เพราะว่าต้องได้เฮ็ดแต่ละมื้อ เหล็กปูนก็ยังหลาย เพิ่นมากองไว้แล้วก็เอาพยางปกเนาะเพราะว่า ย่านถือฝนแหละสิใช้งานบ่ได้หั้นนะถือฝนแล้วมันแข็ง เพิ่นก่ออัน ติดบานประตูติดปองเอี่ยมแล้วทางนี้ก็ ทากระตั้งมื้อนี้เลยเนาะงามๆ ทางพอสร้างมันคือสีฮ้อนคัก <laughs> อาบน้ำเลยบ่
สบายดี
โดยสบายดี
ยังบ่ทันอาบน้ำ
ยังบ่ทันอาบเนาะ <laughs> เห็นแต่พ่อเพิ่นอาบกินนี่ฮ้อนบ่ พ่อมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่พ่อมื้อนี้
โอ้ที่คาน
ก็ เทคานตั้งวงกบก็ตั้งแล้วเนาะเพิ่นก่อขึ้นแล้วพี่น้องไวเติบแล้วนี่ ได้ฮอดขั้นตอนก่อขั้นตอนตั้งวงกบแล้วก็ถือว่าไปไวแหละ เพราะว่าแต่เก่าก็ซ่านำฝนตกแน่พี่น้องแต่เก่าฝนตกทุกมื้อเลย <laughs> จนสิบ่มีบ่อนนอน <laughs> ไหลไปเบิด
โอ้ยมันคือบ่ขี่เขานี้บนมันห่ม
เพิ่นยืมรถไปซื้ออัน ยาสระผมบ่ ตัวนั้นก็ยังสิได้เอาทรายเข้าอยู่เนาะทางหน้าน่ะ
ทั้งหลังเลยลูกมันทั้งหน้าเนี่ย
ทางหลังบ่
พี่ทั้งหน้า
ทาง หน้าทางนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าแนมบ่เห็นบ้านประตูใหญ่บัดนี้เนาะ
อืม
กองน้อย
ทางหน้าทางนี้พี่น้อง
กองใหญ่บ่มี
อันนี้สิเป็นทางหน้าคือกันเนาะอันนั้นสิเป็นทางหลัง ทางหลังก็ยังสิเอาทรายเข้าอยู่ เพิ่นก็ ก่อไว้แล้วก็สิเอาดินมาถอกใส่เนาะเอาดินทรายนั่นแหละ อันนี้เพิ่นตั้งบ้านประตูใหญ่ก็แล้วแล้วใส่ปองเอี่ยมแล้วบัดนี้ก็
เปิดพี่พากันอยู่พร้อมกันเดี๋ยว
มาต่าง วงกบ
บ่มัก
ได้บ่นะ
บ่มักลึกถิ่มได้นี่ลูก
ว่าซื้อเป็นอันนั้นพุ่นเนาะ <laughs> ซื้อเป็นฟองผู้บ่
ถือกองอ่ะ
ไปถึงห่านซะเนาะเจ้ากะ
ไปรอบแรกต้องไปให้ทั่วทั่วถึงทั่วถึง
ตัวถึง <laughs> อันนี้ก็เอามาเลยเนาะอันนี้นะ
แก้ว
ส่องลมบ่เพิ่นเอิ้นนะ
ลูกแก้วลูกแก้ว
ออกบ่ลูกแก้วเนาะ
ฮะ
เป็นแก๊สเลย มันเป็นลายดอกบ่
บ่
จักลายหยังเนาะทางใน
รักบนคือห้องคือ
สีแก๊สพุ่นเนาะ
ก็มักสีนี่นะ
พ่อบ่หรือว่าเหลืออีก
โอ้ย
ยังเนาะหลายอยู่
ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ซื้อมาปะไว้ก่อนติ
เออป้าไปก่อน
<laughs> โดย
บ่พอจะค่อยเอามา ห้องนอนนี่ที่ห้องนี้ผมใส่
อืม กินไว้เนาะตำบักหุ่งก็แล้วแหละ เบิดอยู่บ่
ยังจงไว้เพิ่นเด้เพิ่นอยาก
<laughs> เพิ่นบอกว่าให้ตำใส่มะเผ็ดผง มักเผ็ดหาวเบิดแล้วยังบ่ได้ซื้อมา เพราะว่ามื้อเช้านี้เฮ็ดกินก็บ่ได้ใส่มะเผ็ดอันนั้นเด้ มีแต่ทำมื้ออื่นเพิ่นได้เฮ็ดใหม่เนาะถ้าให้ปูนแห้งก่อน
อ่ะลูกให้สองใบบ่ทันได้พูด
ซื้อบัตรพู้นเนาะ
ยังบ่ทันเติมเอา
แม่เฒ่าเพิ่นปลูกแล้วได้อันนี้ก็ เพิ่นปลูกเช้านี่เนาะ ປູວົງເອົາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ตะไคร้ โอ้ พาติโต ถ้าขึ้นนี่ก็ส่ำสิเอากินแล้ว เพราะว่ามันสิเป็นแตกกอง่ายเนาะ แตกกอง่ายแบบมันขึ้นเป็นกอใหญ่ๆ เลยหั้นนะ ส่ำสิกินเนาะ พอได้ใส่แกง ว้า ดินเพิ่นก็ได้ มีแต่หญ้านี่แหละพี่น้อง หญ้ายุบนี่ เบิ่ง นี่ ขึ้นหลายๆ เพิ่นบ่ได้ค่อยได้มาเนาะ ช่างมันก็นั่งพักผ่อน เพิ่นหาก็เอามาถอกวางอันเฮา ก่อนสิเฮาเสียหญ้านั่นเนาะ ทรายนี่สามรถ เพิ่นใส่เรียบร้อยเนาะ ทางพ่อเพิ่นเอาเหล็กใส่บ่ บรรยากาศยามแลง ວົງເພິ່ນກໍລ້າງຖ້ວຍແລ້ວເລີຍ. แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วบ่ <laughs> มารอบที่สองเลย <laughs>
ได้แล้ว
เอาไปไว้ບ່ອນຊ່າງเพิ่น ย่านอันมันเสียเนาะ ว่าอยู่นอกกะ เพราะว่ามันอยู่ในป่า หม่องเฮาเฮ็ดกินกะ แม่เฒ่าหั้นบ่เห็นบ่จักเนาะ กระเป๋าตัวนี้ อยู่ทางป่า กระเป๋าหายถ่านหั้นแหละ
มายืน
นั่งแล้ว
หัว
หัวปานนี้แหละ แล้วเลยบ่บัดนี้ เมื่อยบ่ <laughs> หายใจเป็นตาหัวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาซ่อยกันแต่ละมื้อก็ เพราะว่าแม่เพิ่นก็จูดถ่านแล้วแล้วช่วงนี้ ช่วงแม่เพิ่นถมถ่านเพิ่นก็มาซ่อยแม่ตู้คำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้เติมเน็ต เพิ่นมากะเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเติมเน็ตหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมีรถเนาะ รถน่ะเป็นหยังเกาะ ตีนแตกบ่
แม่น ตีนมันแหยะ
ใส่นอกแตกเนาะพี่น้อง ตีนรถเพิ่นก็เลยว่า รอเงินก่อน <laughs> ช่วงนี้มีกะไว้อันเติมเน็ต แล้วกะใช้ในครอบครัวหั้นแหละ
ตัวนี้หุบแล้วเนาะหุบแล้วผัดลืม
ล้างอีก
ยังไม่ได้ไหล โอ้น้ำในใสค่ะเลย
ใช้ในน้ำนะ คักเนาะพี่น้องเอ้ยมีน้ำหลายบัดนี้โอ้ยสำสิใช้สำสิอาบ
โอ้ตก
แล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ไปเอาไปไว้
โอ้ ผมก็เจ็บแอว
แล้วบัดนี้เนาะไปเอาไปไว้ก่อน กระโตก พวกทางเพิ่นกับแป้งบอนอันเพิ่นก่อเนาะพี่น้องเผื่อปูนแห้ง
มันมาเขาเลยเนาะ เห็นเลย
<laughs> หนึ่งข่าวแรงบ่ ช่วงแรงเลยเนาะ
ว่างไว้ใช้ก็ได้
<laughs>
ไป
เอาไว้เทิงตัวนี้เออตัวไว้ห่างก็ได้ มันแห้ง <laughs> หนึ่งข่าวแรงเลยบ่ยังบ่
ยัง
หน่อยพอแล้วเนาะ
พักผ่อนจักหน่อยก่อน
พักผ่อนก่อน <laughs> อันนี้แห้งเหือเต็มโตเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังเพิ่นอาบน้ำ อากาศร้อนเนี่ย
โอ้ยอาจจะตอนดึกก็ได้ครับ
อืม
จะหยุด
อ่ะ สายไฟบ่อันนี้ กูไว้เนาะ สายไฟตัวนี้น้ำมันค่ะ ใหญ่ ไม่เท่าแล้วแหละบ่ เออ
เสร็จแล้ว
ปะอยากเมื่อแล้วก็เมื่อแล้วค่ำเลย <laughs> แล้วแล้วเนาะ
วัดไผว่าอยู่นี่ เขาโอนแล้วเนาะ
เพิ่นไปล้างมือก่อน เพิ่นเก็บกระเป๋าอีหยังไว้แล้ว มีแต่ว่าอัน เอาติบข้าวมาเด้อ ทางน้องตุนเพิ่นสบายดี ขับรถมาเองขับรถมาเองได้หรือบ่ ได้เนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นขับมาเองเช้านี้กะ ไปเอาออกเอาออกถ่า เอาออกถ่าไม่เท่า
เครื่องปรุงนี่เดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นไว้เพิ่นอยู่เพิ่นบอก
แม่นอันนี้ติบข้าวคอยได้ตัวนี้ <laughs> ห่อนบ่ ห่อนเอา อันนี้สิเป็น น้ำมันของเพิ่นไว้ส่งให้เพิ่นเนาะอันนี้ เอาเมื่อแล้วส่งกิน นี่บ่วงนี่ของเพิ่นเด้ เอาลงไว้ในอันนั้นเลย ไป เอาออก ให้เพิ่นเอารถออกก่อนเพราะว่าเพิ่นขี่เมื่อได้อยู่ ค่อยๆได้ <laughs> ย่างไปก็ตามหอนไม้ดิ เอองูมันนั่นแหละคอยงู <laughs> เอาเขามาในผลเนาะงูยาก ขี่ออกเลยก็ได้ครับมีแต่ว่าคอยไป จะถอยมาผิดเลยบ่ <laughs> ยิ้มเลย คอยได้ เออเขาสิตามอันนั้นนะ เพิ่นเอาเขาไว้ห่มพี่น้องมันเลยเอาออกยากแน่ครึ่งดีๆเด้อ ขับออกเลยโลด เบื้องหนึ่งก็คือขึ้นผานะ ขับออกได้อยู่ ไปเอาสิจับดอก เออไปได้อยู่ มีแต่ครึ่งดีๆโลดเจ้านะยับออกได้หัวนะ <laughs> เออ โอ้ที่โต แห้งคักเนาะ มีนอน ไปครับได้อยู่แต่ไม่เฒ่าบ่อยากกล้าขึ้นนำปานใดเนาะ
ได้ว่าทาง
เสียมนะไว้ใส่เสียม
ที่เรื่องคูณ
เสียมนะมีแต่ว่าเอาไว้ในกล่องนี่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นอยู่อยู่ เดี๋ยวไปเสื่องไว้เลยคือสิบ่เห็น
เออนี่มัน
เออ
ได้กอง
เพราะว่าเราซื้อมาเพิ่มเนาะเสียมกะ
มันก็เบิกก้อนยางก็
โดย น้ำมันตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ได้ใส่เลยบ่
เบิ่ง
เออ น้ำมันนะมื้อก่อนๆพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นใส่50,000เนาะแม่เฒ่าเนาะ อย่ามันเบิดได้
ใครเบิ่งแล้วบ่ฮัน เล็ดได้จูบ
เงินน่ะ
ไปเบิ่งเช้า
เออเบิ่งเช้านี้ยังบ่
ใครเบิ่งดู
ยังอยู่เพิ่นว่า
มันสิฮอดบ่
ไว้ดีๆเงินเดี๋ยวสิเหีย ไว้ในถุงไว้ใช้น้ำมัน หึ <laughs> เออเดี๋ยวสิไปเอาดอก โหลด ยังสิเมื่อส่งผู้วงอยู่พี่น้องโอ้ยต้นหลังนี้ เงินกับมัดใส่เงินอีกเนาะเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เตรียมตัวเมื่อแหละเพิ่นก็เตรียมตัวหนึ่งข่าวแล้วสามเพิ่นก็ค่ำเลย กลับบ้านป้าก่อนบ้านนี้ <laughs> เพิ่นสิอาบน้ำยังไรเพิ่นค่ำแล้วเนาะ ยามแลงพี่น้องเอ้ยได้หลายขั้นตอนเลย เพิ่นเทคานเนาะทางลุมก็ เพิ่นใส่บานประตูใหญ่ก็ใส่แต่ว่านี่ บายบัดนี้กลับกลับ โอ้ <laughs> ให้เพิ่นโง่โหลดพี่น้องไอ้สิอัดสามเมื่อแล้วนี่ ให้เพิ่นขี่
ไอ้ตุนได้บ่ไอ้ตุน
ขับได้อยู่แล้ววะ
คิดไปแล้ว
บ่ลืม
เจ้าขับอันขี่ผู้เดียวหันได้ ได้บ่
ขี่คนเดียวได้ไหม
เออขี่คนเดียวได้ อัดสามได้บ่ <laughs> อัดสามเงียบ <laughs> เว้าลิ้นซื่อๆเนาะเพราะชื่อว่า <laughs> เพิ่นคิดว่าเว้าแท้นะฮะ บ่อันกี้นี่นะว่าอันสิอัดสามโหลดเฮาเพิ่นคิดว่าอัดสามนำเพิ่น ขี่คนเดียวนั่นได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่กล้า
กายช้อน
เออ เมื่ออะไรมาแรงอะไรกินกินตอนใดก็ได้คันนั้น
เออกินไปได้
กินคือน้ำนี่แหละ
กินน้ำกึก
เออไม่เฒ่าก็เคยกินอยู่เนาะ
ดีแล้วในช่องโกดมือ
ก็ติโตไม่เฒ่าแห้งคัก
ไม่ได้ซื้ออีกซื้ออีก
<laughs> บ่ เบิดแล้วก็ซื้อติ ของแซ่บเนาะ
เดี๋ยว ให้กับอีน่าเล่นมันกินน้ำให้
เนาะเอาซ่อนได้บ่
อย่ามาอะไรนี้
ครับเลย
ได้
คอยเด้อเอาไม่เฒ่าขึ้นดูเจ้า อย่าขี่ไว้เนาะ
อ่ะ แม่บอกครับ
เออหนังกลางเลยไม่เฒ่าขึ้นเลย
กระตากดีที
ให้ครับก็ได้ดอก ให้ไม่เท้าขึ้นก่อน
เนี่ยพาลุก
ไม่เท้าก็นั่งแล้วแหละ
บ่ลงนะ
เพิ่นมีส่งอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นใส่ส่ง
เนี่ยพาลุกเลยฮะ
อย่าพาล่ม <laughs> แม่เฒ่าย่าน <laughs> อย่าพาล่มเด้อเพิ่นว่า
กระตานี่เลยมึงพายมึงกูก็พาย
เออพายโลด บ่อยากซ่อนไผเพิ่นว่าพี่น้องยังบ่กล้าซ่อน
ได้บ่
<laughs> ไปเลยเฮาสินั่ง
เอาไปแล้ว
เฮาขึ้นน้ำเจ้าได้บ่
กระแจอยู่ไส
เฮาขึ้นน้ำเจ้าบ่ได้บ่
กระแจมี
ฮะ บ่ฮู้
กระแจนี่
เอาล่ะ เอาบ่จะขึ้นน้ำเพิ่นเพิ่นว่าบ่ฮู้จัก <laughs> เอาอยากขึ้นลองเบิ่งบ่ได้เพิ่นว่าพี่น้องไปซะ ไปขึ้นน้ำแม่เฒ่า
ไปคนไปก้อนตูนมึง
ให้เราขี่
ไปก่อนไปก้อนนี่เข้าไปกำลัง
ค่อยๆเด้อ
โอ้
โอ้ไปก้อน
แล้วแม่เฒ่าเหยียบน้ำนี่
โอ้ยเนี่ยน้ำกระตานี่
อ๋อ สามคน
เอาเลยบ่
เท้าได้เท้าไปเลยได้เบิ่งลูกกระตากูมา ไม่รู้จะบ้าฮะ
ได้อยู่บ่เลย
ได้
โอ้ย อ่ะสามเนาะยกล้อเลยบ่ ให้อันผู้วงมันเป็นคนขับได้มื้อนี้ปกติสิขับเอง
จริงเนาะ
มันขับได้อยู่
บ่ได้ไปขึ้น
ไปนะ
ได้
ได้ เอาแนวเหยียบดิ
ขาตกคุม
โอ้ย
เพิ่นมาแล้วพี่น้อง คอยมาเด้อคอยไปถาเพิ่นก่อน เพิ่นก็บ่กล้าพี่น้องให้หมู่ขึ้นนำกับย่านวะ
เรียน
เออ ดีเลยเนาะ ก่อนเนาะ เฮาก็คอยไปหั่นแหละเนาะข้ามเลย เฮ้ยเจ้าขี่ไปก่อนโลด ให้เราไปก่อน โอ้ ปาดิโต <laughs> คอยไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บ่ได้ขี่ไวเนาะ
เออร้อยไป
คอยไปหั่นแหละมันจั่งปลอดภัยดี อืม
ยันมันแจ้งก็
อืม ใครแต่ว่ามันบ่ได้ไกลปานใด
อืม
พอดีไปแหละส่ำนี้ก็ โอ้บรรยากาศยามค่ำ พากันกลับบ้านบัดนี้เนาะ
เออ
อัด3เลยเราเฮ็ด
เออ ที่แรกเมื่อมาเพื่อไปมาให้
มานำเรานี่แหละเราไปหับเอาเพิ่นแหละ
งานหมอ
แม่น โหลดเด้อ
เลิกเลย
เบิ่งโหลดก่อนเด้อจั่งไป เพราะว่ามันเป็นทางโค้งเนาะ
อืม
ได้ ค่อยโง่มา <laughs> ไปก่อนโลดเจ้านะ ทางเมือกะ บ่ค่อยอยากดีปานใดเนาะยามฝนกะ สิมีตมอิหยังหั้นแหละหลายอยู่ เพิ่นขี่ตามหลังเนาะ ค่อยไปคักเพิ่นก็ได้ มื้อเช้านี้ไอ้ม่ำมาส่งบ่แม่เฒ่า
ได้นะ
เพิ่นก็ขี่คนเดียวค่อยไป อัดสองก็บ่มีแรงครึ่ง
ไม่เท้าไปผู้เดียวไปเที่ยว
เอ อ
ไม่เท้ามา
เพิ่น ขี่เราคิดว่าเจ้านั้นย่างมานำหาเจ้าอยู่ว่าอยากไปส่งเจ้าหั้นนะ
ไปยัง
เพราะว่าแต่ละมื้อนะเพิ่นสิย่างไปจนฮอดดินใหม่พู้นแหละมันก็ไกลแหน่
ไป มาไปไปโย
น้องราตรีเป็นคนนั่งอยู่ขอกเลยให้เพิ่นขับเนาะ
ได้บ่
ได้อยู่ดอก
ยังให้เราไปก่อน
เพิ่นบ่ไปก่อนเพิ่นไปตามหลังเนาะอย่าเพิ่นเพิ่นหลายหลัง
ไปก่อนไป ไปก่อน
แม่เฒ่าก็ทั้งกระต่าทั้งน้ำทั้งติ๊บข้าว <laughs> เตรียมพร้อมเพิ่นก็พี่น้องแต่ละมื้อก็
มาก็เดียวให้มาบอกใครนะ
มาเพิ่นอยากน้ำเด้เนาะ
มาแบบยากน้ำ
<laughs>
โอ้ ไปเชื่อไม่ไปกับน้ำ
เออมาฮอดเลยพี่น้อง เอ้าค่อยไป มาดีตัว ค่อยลงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ไป
เออเอาไว้เลยแล้วเขาไว้เลย
เข้าไว้เลย
เพิ่นก็เอาเขาไว้บนนั่นแหละเนาะ มันนั่นบ่ได้ใส่หลอกบ่มื้อนี้ใส่บ่
ใช่แล้ว
ค่อยเด้อ มึงเอาอยู่ซอย เออไป
เดี๋ยวรถมาแล้วปูมาแน่
โอเค
ปูเมื่อแล้ว อันนี้เอารถมาแล้วปูเอาปูมาแน่
เออได้แล้วเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้ว
<laughs> แม่เฒ่าก็อัด3มาเนาะ
จะได้อาม่าอยู่เลย
<laughs> โดย มีแต่ว่าเอาไว้หันแหละล็อกไว้เนาะคอก็ล็อกไว้
รอเขาก็แล้ว
โอ้
มันก็
<laughs> ล็อกบ่
กลางคืนเราเจ้า
เอากระแจมาเขาสิล็อกให้เจ้า
เอามาให้เราเคย ฮะ โชว์มันเอามา เนี่ยมันอยู่ในโชว์มันกี่ต้น นี่
ล็อกให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เพราะเพิ่นล็อกบ่เป็นเนาะ มาฮอดเตาถ่านแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค เอาอยู่นำกันบ่ ใส่โซ่ให้เพิ่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ มีแต่ว่ารักษาไว้หั่นแหละ <laughs> มาฮอดเฮือนเลย มีแต่ว่าสิกลับก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ก็เอาสบายดีเด้อน้องตุนเด้อ โดย <laughs> บรรยากาศก็ค่ำเลยเฮ้ยน่าเห็นยังกินมื้อนี้
อะไรคิด
ยังบ่ได้เห็นกินหยังเลย <laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิขอโตกลับไปก่อนแล้วบัดนี้ก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะให้เพิ่นเซาเมื่อยก่อนมาส่งเพิ่นแล้วก็ได้ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี